เคยได้ยินเรื่องผีโพงไหม ผีชนิดนี้ไม่ได้มาเป็นตัว แต่มาเป็นแสง ใช่ครับ ดวงไฟลึกลับที่ลอยวูบวาบอยู่กลางป่าช้า มักจะมีคนเล่าว่า เห็นดวงไฟลอยขึ้นจากพื้น แล้วหายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว หลายคนเชื่อว่า ผีโพงคือวิญญาณเร่ร่อนของคนตายโหง หรือคนที่ถูกของ พอตายวิญญาณก็ไม่สงบ ลอยวนเวียนอยู่แบบนั้น บางตำนานก็ว่า ผีโพงเป็นผีของหมอผีที่เล่นของแล้วควบคุมวิญญาณไม่ได้ กลายเป็นดวงไฟออกมาหากินตอนกลางคืน มีคำเตือนว่า ถ้าใครเดินป่าแล้วเห็นแสงไฟแปลกๆ อย่าเดินเข้าไปใกล้เด็ดขาด เพราะแสงนั้นจะล่อให้คนหลงป่า หรือไม่ก็หลอกให้คนเข้าไปใกล้ แล้วดูดพลังชีวิตของเหยื่อ เรื่องนี้อาจฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่กับคนท้องถิ่น ผีโพงคือสิ่งที่มีอยู่จริง และไม่ควรไปลองดีเด็ดขาด